คือคนตายเนี่ยกลุ่มของผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนพาเข้ามาทำงาน แล้วก็เป็นคนสนิทกันประมาณเนี้ยครับก็ทำงานด้วยกันแล้วก็ตอนหลังก็แยกย้ายกันไปเพราะว่าคนตายก็ไปแต่งงาน แล้วก็กลับมาทำงานใหม่ เร่งติดตามทั้ง4คนอยู่
พี่เก่งคะยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่สามารถจับใครได้
ครับ ครับ กำลังยังตามอยู่ครับยังตามอยู่
ที่ว่าสองคนนั้นถูกควบคุมตัวอยู่ที่บ้างยัง
อ๋อยังครับยังครับกำลัง
สรุปว่ายังไม่ได้ตัวสองคนที่อยู่พม่าใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้สักตัวครับ
โอ้
ผู้ต้องหาทั้ง4คนเนี่ยถ้าจับกุมตัวได้ต้องเอามาที่ภาค4ไหมครับ
ต้องมาครับมาครับมา อยู่ระหว่างตามอยู่ครับ
บ่ายนี้ใช่ไหมครับ
อะไรนะฮะ
บ่ายนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อยังครับยัง
จริงๆเมื่อวานก็มีกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวได้แล้วครับ
อ๋อยังครับยังครับ
ก็คือจนถึงขณะนี้ยืนยันว่ายังไม่มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ยังครับครับ
พี่ไล่อีกครั้งอีกคนที่ว่าอยู่ในไทยอะค่ะ เป็นตามได้หรือยังไงคะ
ก็กำลังตามอยู่ครับตามอยู่ทุกคนอยู่ครับเพราะว่า
ที่ว่า อยู่ยโสใช่ไหมคะ
ไปทางด้านเขมรอยู่ครับ
แปลว่าจิดารัตน์กับวสินนี่แยกกันแล้วเหรอคะตอนนี้
ทุกคนแยกกันหมดแล้ว
ไปไกล
สองคนที่ไปทำงานที่คาราโอเกะฝั่งเมียนมาครับตอนนี้เขายังอยู่ด้วยกันไหมครับหนีไปด้วยกันไหมครับหรือว่าแยกกันมาครับ
กำลังเช็คอยู่ครับ
ก็คือสรุปว่ายืนยันยังไม่ได้สักคนนะคะ
หลักฐานใหม่ล่าสุดมีอะไรบ้าง
ก็กำลังเดินกันเพราะว่าทีมภาคพื้นดิน ในพื้นที่เนี่ยก็เร่งหาพยานหลักฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ ที่คิดว่าเป็นที่ฆ่านะครับสถานที่ที่คิดว่าไปซื้อของ นะครับเรากำลังเดินอยู่ตอนนี้ก็เนื่องจากระยะทางของเขาสวนกวางกับพื้นที่ของบ้านคนตายเนี่ยมันอยู่ไกลๆกันนะครับในการที่จะหาหลักฐานเนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับ